เล่นอะไรครับเล่นอะไรครับ
คิง
คิงคองใช่ไหมครับ
ของพ่อ คิงเลยกันสิ
นี่ King Legacy นะครับน้องผมเล่นนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมรีวิวคอมนะครับ อันนี้สเปคอะไรครับ
ฮะ
คีย์บอร์ดสเปคอะไร
สเปคควย
อ่า
เฮ้ย
เป็นพวกแค่ได้
เฮ้ย
แหมก็เป็น
เฮ้ย
บาสทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นคนอย่างนี้
อย่า
อะไรเนี่ยเฮ้ยใจเย็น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  ใจเย็นบัดแขนซื้อมาแพงแขนซื้อแพง โอ้ยเลือด ใจเย็นวัดใจเย็นใจเย็นมันเป็นการรีวิวคอมเขาเรียกเป็นการรีวิวคอม นะ โอ้บัสนี่บัสเสียสติไปแล้วเหรอ
ไอ้อะไร
ไอ้ มันเป็นการรีวิวคอมที่ดีบัส
ฮะ
มันเป็นการรีวิวคอม
นี่
ไม่ใจเย็นๆก่อนบัสใจเย็นก่อน
ไปทำขยะกินซะ
เออปิดประตูกันบัสเออโอ้ยโอ้ไม่นะไม่
กี่หน่อย
ไม่เอาไม่
กี่หน่อย
เดี๋ยวมันพัง บัส stop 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 ศัตรูมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เล่นต่อเลยบัส บัสอย่าทำร้ายพี่สิ รู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหมมันบาป โอ้น้องผม ไม่นะเขาขาดสติไปแล้วใจเย็น โอ๊ยโอ๊ยหัวเกือบโผล่ ใจเย็นก่อนใจเย็นบัสใจเย็นนะใจเย็นคืออย่างงี้
หยุดอัด
ปิด
ไม่ได้ปิด
โอเคปิดแล้วเอ้ยไม่ขอก่อนปิดพี่ต้องถามก่อนทำบัสทำไมต้องหัวร้อนขนาดนี้
หิว
หิวเหรอ
หิวข้าว
หิวข้าวแม่กำลังทำอยู่โอ้ย
กี่หน่อย
ไอตัวหนักเหมือนหมูเลย
ไม่มันไม่ใช่หมู
โอเคปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วปิด